สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็ทักทายเสียงใสๆของท่านทูตของเราค่ะ พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันค่ะ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง <laughs> ท่านทูตบอกว่ามันเวอร์ไปนะแอน ต้องลำปางนะ เป็นบ่าวเหนือเต็มตัวนะคะ เป็นบ่าวลำปางเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังยืนกินต้นกล้วยนะคะ หยวกกล้วยใบตอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูหลักของท่านทูตนะคะ และก็เป็นเมนูโปรดด้วยค่ะ ไม่ได้หลักอย่างเดียวนะคะ โปรดด้วย <laughs> ท่านทูตบอกว่าโปรดมาเน้นมากเลยนะคะ กับหน้าตานะคะ ตะมุตะมิเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ลดความอ้วน ลดหรือเปล่าไม่ลดนะคะ ก็กินปกติค่ะ แต่ก็ยังเลือกกินส่วนใบเหมือนเดิมนะคะ ส่วนต้นนะคะ พี่ปิวก็จะเป็นผู้จัดการให้ค่ะ ก็จะมีการแบ่งครึ่งมาให้นะคะ กำลังเคลียร์เพลินๆนะคะ เป็นการซูมงาให้ดูค่ะ ซูมงาดูความสวยงามนะคะ ความขาวจุ๊ก นี่ค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เผื่อแบบว่าจะได้หาวันหยุดมาปีใหม่นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าปีใหม่ว่าท่านทูตจะอยู่จุดนี้หรือเปล่านะคะ ยังไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ท่านจะตกมันเมื่อไหร่ค่ะ ลุ้นอยู่ กำลังเคี้ยวเพลินๆนะคะ <laughs> ตอนนี้ Tammadoo Channel นะคะ ซูมดูทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเล็กๆนะคะ อาหารไว้ไหนของกินยังไม่หมด หูผึ่ง หูผึ่ง แอบดูป้านะคะ คุณยายข้างหลัง ดูคุณยายทำไม หูผึ่งด้วย ท่านทูต ป้าก็กินนะคะ เหมือนดูหนังแล้วก็กินป๊อปคอร์นไปเพลินๆเนี่ย ดูคุณยายทำไมคุณยายอาบน้ำครับ ท่านทูตทำไมอะครับ พลายศักดิ์สุรินทร์ทำไม อยากอาบน้ำด้วย <laughs> อยากอาบน้ำกับคุณยายด้วยเหรอ เนี่ย ถือของกินหมดค่ะ ก็เลยแบบหันมาเอาของกินหน่อยนึง นี่มีการหูผึ่งนะ หูผึ่งคืออาจจะตั้งใจฟังอะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่าตัวช้างนั้นเขาได้ยินระยะไกลนะคะ แต่ตอนนี้ Tammadoo Channel ว่าน่าจะดูคุณยายอาบน้ำอยู่ค่ะ พี่ควานกำลังอาบน้ำให้คุณยายอยู่นะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ ตั้งท่าหาพี่ควานละตอนนี้ <laughs> มาฝั่งไม่ทน หรือจะอยู่ฝั่งทน รอดูนะคะ ฝั่งทนกับฝั่งไม่ทน เนี่ย ทั้งเรียกทั้งกวักนะคะ อย่าให้เรียกนานนะคะ จะมีการตะเบงเสียงเกิดขึ้นนะคะ เลเวลในการเพิ่มระดับเสียงนี่จะเพิ่มขึ้นติ๊ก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  <chuckles> มาแล้วค่ะ มาต้นกล้วยอีกนะคะ พี่นุกค่ะ พี่นุกสุดหล่อนะคะ ก็เอาต้นกล้วยมาให้ท่านทูตนะ ต้องมาตัดโชว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวท่านทูตไม่เชื่อว่ามันสดจริงๆ <chuckles> หน่วยเสบียงก็จะเป็นพี่โอ๊ตนะคะ พี่โอ๊ตแบกนั่นแบกนี่มาฝากตลอดเลยค่ะ เห็นเดินไปเดินมาก็แบกไปแบกมานะคะ นี่ก็กินค่ะ วันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็จะมีบทความ 5 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับช้างนะคะ ก็อยากเล่าเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ แต่ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องประการใดก็น่าจะโทษ Google นะคะ <chuckles> เพราะอ่านตาม Google มาค่ะ แต่ก็อยากมานำเสนอให้ FC ฟังนะคะ จะอ่านแล้วนะคะ ท่านทูตฟังนะคะ แอดจะอ่านแล้วนะ โอเค ช้างถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญมากในระบบนิเวศนะคะ สามารถช้างสร้างประโยชน์ให้กับสัตว์อื่นๆมากมายนะคะ สัตว์ป่า ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ของช้างนะคะ ช่วยเดินเปิดทางให้สัตว์สายพันธุ์อื่นๆในการสร้างแหล่งน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานะคะ ขุดเจาะพื้น เพื่อให้สัตว์อื่นๆมีแหล่งน้ำใช้และอีกทั้งมีประโยชน์ในการช่วยการกระจายเมล็ดพันธุ์พืชไปยังสวนต่างๆ บนผืนป่าผ่านการขับถ่าย ทว่าปัจจุบันนี้จำนวนที่อยู่อาศัยของช้างมีจำนวนลดลง เนื่องจากมีการบุกรุกพื้นที่ป่าของมนุษย์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของช้างส่งผลให้พืชนะคะ หรือว่าแหล่งอาหารของช้างไม่ปลอดภัยอย่างที่เคยเป็น จนก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง ก็คือช้างก็มีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่มนุษย์อะไรแบบนี้ที่เราเห็นกันบ่อยครั้งในหน้าข่าวนะคะ เราก็เลยจะอ่านเกี่ยวกับข้อมูลของเขานะคะว่า 1 ช้างกินอ้อยเป็นอาหารหลักจริงหรือไม่นะคะ ช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและถูกขนานนามว่าเป็นสัตว์มังสวิรัติ ซึ่งคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าช้างกินกล้วยหรืออ้อยเป็นหลัก แต่ความจริงแล้ว ช้างกินอาหารจำพวกพืชอย่างเช่น หญ้าชนิดต่างๆนะคะ ที่เราเห็นก็พ่อพลายก็กินหญ้าบาน่านะคะ กินอาหารประมาณ 10% ของน้ำหนักตัวต่อวันนะคะ แล้วก็ช้างเลี้ยงและอาหารเสริมนะคะ เราอาจจะสงสัยว่าทำไมช้างเลี้ยงต้องการอาหารเสริมก็เพราะว่าช้างเลี้ยงเลือกอาหารกินไม่ได้ไม่เหมือน ช้างป่านะคะ ช้างป่าเขาก็จะ หากินก้อนหินดินทรายของเขาไปนะคะ เขาป่วยเขาก็หาของกินที่จะทำให้เขาหายป่วยได้ แต่ว่าช้างเลี้ยงเนี่ย ต้องมีค่ะ ต้องมีอาหารเสริมให้โดยเฉพาะกล้วยอ้อยแตงกวาจัดว่าเป็นอาหารเสริมของช้างนะคะ อาหารป้อนก็จะมีพวกมะขามเปียกนะ แต่ในข้อมูลบอกว่ามีข้าวเหนียวป้อนด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้า กระตุ้นความอยากอาหารก็จะมีไพลในการ ช่วยในการระบายนะคะ รวมถึงมะขามเปียกที่พูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็อาจจะมีผสมเกลือให้นิดเล็กน้อย 3 นะคะ ทำไมช้างถึงตกมันก็เพราะว่ามีความสมบูรณ์มากนะคะ ตอนนี้พอพลายของเราก็มีความสมบูรณ์มากนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งช้างเพศผู้และเพศเมียในช่วงอายุ 20-40 ปีเป็น ปัจจัยสำคัญนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ รอพ่อพายอย่างเดียวเลยค่ะว่าจะตกมันเมื่อไหร่นะคะ ช้างป่า 4 นะคะ ช้างป่ามีสายตาที่ไม่ดีนักในช่วงกลางวัน แต่กลางคืนนี้ อย่างเทพค่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ อย่างเทพนะคะ ก็ ล่าสุดนี่ท่านพายงาทองนะคะ ก็งาหักไปข้างนึงแล้ว ข้อสุดท้ายเนี่ยจะไม่ทันเวลาละ สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็คือช้างนั่นเอง เย่ ก็แอบคุณดูคุณยายอาบน้ำอีกแล้ว เหมือนมีความรู้สึกว่า <laughs> ท่านทูตของเรานะคะ อยากอาบน้ำบ้าง เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แอดอยากเล่าเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรก็ กลัว FC เบื่อ หาว่าไม่มีอะไรมาพูดนะคะ ก็ ส่องท่านทูตทุกวันค่ะ นี่ค่ะ วันไหนที่หูกางนี่ก็ต้องแบบ ตั้งหลักแล้วนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย วันนี้ก็เอาคลิปของพลายศักดิ์สุรินทร์พร้อมข้อมูลนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝาก FC นะคะ มันผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ สวัสดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ